ฮะ อะไรนะ ปืนสนล่ามหาเทพเคอร์ติสโจน หงส์แยบข้อเสนออินาซิโอ2หลักฐานโชต้าไม่พุ่ง สรุปข่าวลิเวอร์พูล3 มกราคม มาพูดคุยกันกับผมโค้ชแอ็คนะครับ วันนี้ก็วันที่ 3 ของปีใหม่แล้วนะครับ ข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลยังนำมาฝากแบบจัดเต็มขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเคอร์ติสโจนผมไปเจอมาจากแหล่งหนึ่ง ที่ต้องมาถกกันเลยฮะว่าเอ๊ะอาร์เซนอลเอาจริงหรือเปล่า แล้วโอกาสมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีเลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลากหลายสาขา ต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยนะครับ อ่ะก็ฝาก Premium Craft Pizza เอาไว้ด้วย รวมไปถึงพื้น Smart Mat นะครับ สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ใครอยากปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริง มีลายให้เลือกมากมาย รับประกันคุณภาพ 15 ปี สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 063-208-1188 นะครับ โอเค ก็ข่าวแรกในวันนี้ครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของดีโอโกโชต้ากันก่อนเลยนะ มันก็เป็นประเด็นเมื่อวานนี้แหละนะ ที่ได้จุดโทษนะฮะ แน่นอนไอ้ที่มันดราม่าคือมันมีกูรูอยู่หลายคนมาก อดีตนักฟุตบอลหลายคนมากที่ออกมาบอกว่าโชต้าพุ่งล้ม แล้วก็ออกมาด่ากันมีหลายคน บางคนด่าแรง บางคนด่าเบา บางคนด่าอ้อมๆหรืออะไรก็ตาม หรือก็แค่แสดงความเห็นก็โอเค แต่บางคนแม่งด่าเลย อย่างเช่น นี่ฮะ อารันเชียเลอร์เนี่ย บอกว่า fucking embarrassing เลยนะแบบโอ้โหโคตรอัปยศโคตรอะไรแบบนี้เลย มึงพุ่งล้มอะไรแบบเนี้ยนะ ก็เป็นแฟนนิวคาสเซิลอยู่แล้วครับอารันเชียเลอร์นี่นะโอ้มาอย่างหนัก ในขณะที่เอียนไรท์ฮะอันนี้อดีตกองหน้าอาร์เซนอลนะตำนานอาร์เซนอลก็บอกว่าทำไมโชต้าถึงเลือกที่จะ ล้มลงเพื่อเอาจุดโทษมากกว่าลากไปอีกหน่อย แล้วยิงตะข่ายที่มันว่างโล่งๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่ฉันเห็น ตอนนั้นยังไม่พอครับดาเรนเบนอดีตกองหน้าเหมือนกันใช่ไหม อยู่ทีมอะไรบ้างผมลืมไปหมดแล้วนะครับ ดาเรนเบนบอกว่ามันไม่เป็นจุดโทษลูกนี้ ทำไมไม่กล้าเข้าไปอีกหน่อยนึงแล้วก็ยิงโกว่างๆก็ว่าแบบนั้น ในขณะที่จอห์นเทอร์รี่ก็บอกว่า มันเป็นจุดโทษได้ยังไงช็อกมากๆ shocking dive เป็นการพุ่งที่แบบช็อกประหลาดใจมากๆนะนี่คือสิ่งที่ แย่มากๆทำไม VAR ไม่ช่วยให้แบบ กลับคำไม่ให้เป็นจุดโทษอะไรแบบนี้แบบทำไม VAR ไม่ช่วยนะฮะ ทีนี้ครับ นะมันก็เป็นดราม่าใช่ไหมแต่มันมีอยู่2หลักฐานที่สามารถตอบกลับเหล่าพวกอดีตนักเตะเหล่าพวกกูรูพวกนี้ที่ออกมาโพสต์โซเชียลกัน ได้เป็นอย่างดี อย่างแรกหลักฐานอันแรกก่อนเป็นอดีตผู้ตัดสินครับ นะชื่อว่าไมค์ดีนนะครับไมค์ดีนเนี่ยอยู่ตรง box commentary ในสนาม ก็คือมันจะมี บล็อกของผู้บรรยายก็จะมีพวกเจมี่คาราเกอร์ มีพวกอะไรพวกกูรูอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็รวมไปถึงไมค์ดีนนั่งอยู่ใกล้ๆกันด้วยก็คือเหมือนเอาไว้บรรยายนะฮะ ทีเนี้ยในตรง box นั้นเนี่ยคาราเกอร์ก็แล้วก็มีปีเตอร์เดอรี่ด้วยนะแล้วก็คุยกับไมค์ดีนไมค์ดีนก็อธิบายว่าจากช็อตนี้เนี่ย ผมได้ยินมานะว่าสจวตแอดเวลเนี่ย ก็ดู VAR แล้วนะครับก็เคลียร์ว่ามีการ contact ย้ำนะ คือสจวตแอดเวลดู VAR แล้วเคลียร์ชัดว่ามีการ contact บริเวณ left elbow นะครับหรือว่าบริเวณ ข้อศอกซ้ายของดูราฟก้าไปโดนเท้าของโชต้าดังนั้นเมื่อผู้ตัดสินในสนาม ก็เป่าแล้วว่าเป็นจุดโทษก็คือแอนโทนีเทเลอร์แล้วก็ผู้ตัดสิน VAR ดูแล้วว่ามีการ contact กันมันไม่สามารถที่จะ มัน it is hard to overturn นะครับก็คือมันยากที่จะแบบมาเปลี่ยนคำตัดสินอะไรใดๆได้เพราะมันชัดเจน อันนี้คือข้อแรกครับ นะ อันนี้คือข้อแรกใช่ไหม มาดูข้อที่2ครับมาดูข้อที่2มาร์ตินดูราฟกานะครับมาร์ตินดูราฟกา ในด่านที่อยู่ในเหตุการณ์นี้เองเป็นคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นโจทย์เลยเป็นโจทย์ของเรื่องนี้เลยนะฮะเขาออกมาสัมภาษณ์กับสื่อหลังจบเกมว่า มันเป็นจุดโทษ อ้าวเมื่อโจทย์ออกมาพูดเองอย่างนี้ไอ้พวกกูรูยังไงกันล่ะฮะอ่ะดูราฟก้าบอกว่า ผมเนี่ยจังหวะนั้นอ่ะผมพยายามชักมือกลับอ่ะเรามาดูภาพไปด้วยนี่ เราดูภาพมันจะได้เห็นชัดเดี๋ยวผมขอซูมภาพเข้าไปเลยนะ อ่ะ นี่ ฟ้าบ จังหวะนั้นเนี่ยผมพยายามชักมือกลับนะเพื่อ จะไม่อยากให้โดนตัวของดิโอโกโชต้านะฮะ แต่ว่า แหม ในท้ายที่สุดมันมีการ contact กันอ่ะมันมีการโดนตัวกันจริงๆอ่ะ แน่นอนในใจผมรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นจุดโทษนะมันเบาแต่ว่ามันโดนจริงๆแล้วสุดท้ายมันก็เป็นจุดโทษอยู่ดีไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเจ้าตัวพูดเองเลยว่าโดนตัวโชต้า และพูดเองเลยว่าสุดท้ายมันเป็นจุดโทษอยู่ดี และไม่มีเหตุผลต้องโต้แย้งใดๆดังนั้นดูราฟก้าเขายังบอกแบบนี้เลย แล้วพวกกูรูพวกนั้นน่ะ ยังไงกันต่อนะฮะดังนั้นเรื่องนี้มันควรจบบทสนทนาแล้วผมเนี่ยโพสต์ข่าวเนี้ยลงใน ช่องทางอย่างเช่น Facebook Fanpage ของผมแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะเหมือนกันว่า ทำไมไม่มองมุมกลับบ้างว่า โชต้า มันจะล้มเพื่ออะไรในเมื่อ ตรงนั้นประตูโล่งๆอ่ะ ถ้ามันฝืนต่อไปได้หรือว่าถ้ามันไม่มีโดนตัวจริงๆมันไม่จำเป็นต้องล้มอ่ะมันก็ยิงได้อย่างที่พวกกูรูบอกแหละ ก็ลองมองในมุมกลับสิแล้วโชต้ามันล้มทำไมก็เพราะว่ามันโดนไงมันโดนสกัดไง มันโดนนิดนึงไงแล้วมันก็วิ่งมาด้วยความเร็วคนเราโดนด้วยความเร็วนิดนึงบางทีก็ทรงตัวยากปะ ถามจริงๆโชต้ามันอยากยิงเองหรือมันอยากได้จุดโทษแล้วให้โมซาร่ายิง ใช่ไหมครับ ถ้าได้จุดโทษอ่ะมันไม่ได้ยิงเองอยู่แล้วซาร่ายิง แต่ถ้ามันลากไปยิงเองมันได้ประตูเองถ้ามันเลือกได้ผมเชื่อเลยโชต้ามันจะเลือกยิงเองเพราะมันจะได้ประตู มันจะเป็นคนยิงประตูถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยมันต้องถามมุมกลับสู่กูรูพวกนั้นบ้างว่าเฮ้ยใจเย็นๆพวกเองนะ แล้วก็ทีนี้ครับอารันเชลเลอร์อาจจะโดนหนักสุดเพราะว่าอารันเชลเลอร์ใช้ถ้อยคำหยาบ fucking embarrassing อ่ะก็คือแบบ โคตรอัปยศอะไรแบบนี้เลยคือคนอื่นเขายังแค่แบบเฮ้ยมันไม่ควรเป็นจุดโทษนะทำไมต้องล้มลงไปประตูโล่งๆหลุดเข้าไปยิงดีกว่าคนอื่นยังแค่แสดงแบบกลางๆว่ามันไม่เป็นจุดโทษ อาจจะมีจอห์นเทอร์รี่ที่บอกว่าพุ่งไง shocking dive พุ่งหรือแต่ว่าไอเชลเลอร์นี่หนักสุดเลยซึ่งแน่นอนครับกิสขานแฟนบอลลิเวอร์พูลเอาคืนครับ นี่มึงหนักกว่าอีกมึงดูเนี่ย เขาไม่ได้ทำหาเลยมึงล้มแล้วมึงเรียกจุดโทษนี่เขาแค่มือโดนไหล่ปุ๊บล้มปั๊บ เป็นไงหนักกว่านี้อีก หรือจะเป็นนี่ครับเขาบอกว่าตอนนั้นเชียร์เลอร์เล่นเกมอุ่นเครื่องนะดูเสื้อส้มคนที่อยู่ไกลๆนั่นนะ ขนาดเล่นกับเพื่อนๆเป็นเกมแบบปิดเล่นกับเพื่อนๆคนรุ่นราวคราวเดียวกัน ยังพุ่งล้มอะครับโดนกระแทกนิดเดียวล้มเลย แม่ ก็เรียกได้ว่าโดนเอาคืนแบบเต็มๆเลยฮะสำหรับอารันเชียเลอร์นะครับแล้วก็เคยจำได้ไหมมีอยู่ครั้งหนึ่งเราเจอนิวคาสเซิลตอนนั้นจำผลไม่ได้ด้วย ซาดิโอมาเน่เลือกที่จะไม่พุ่งล้มอ่ะก็ไม่ได้จุดโทษ คือต้องให้แข็งอย่างนี้ใช่ไหมแบบยังไงกูต้องไม่พยายามล้มคือตอนนั้นมาเน่มันไม่ล้มมันถ้าจำไม่ผิดมันพยายามตะเกียกตะกายไปต่อป่ะเนี่ยเกมเจอนิวคาสเซิลเลยแซมแม็กควายบอกคุณจำกันได้ไหม แบบตะเกียกตะกายไปต่อสุดท้ายผู้ตัดสินไม่ให้ย้อนหลังและลูกนั้นไม่ได้ประตูด้วย แต่ทั้งที่มันเป็นจุดโทษแบบชัดเจนมากอ่ะคุณมาเข้าขาขวางอย่างเงี้ย โอบขาอย่างเงี้ย และพอครั้งนี้ มันโดนตัวแล้วเราจะเวลาคนเราโดนตัวแล้วถ้าล้มลงให้ถูกจังหวะหรืออะไรแบบนี้มันก็ได้จุดโทษอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์แก่ทีมอยู่แล้วนะฮะดังนั้นตรงนี้ก็น่าจะหยุดบทสนทนากับพวกเรากูรูได้แล้วก็เป็นการตอบกลับว่าพวกนั้น อาจจะใช้อารมณ์หรือใช้อะไรมากจนเกินไปนะฮะจน แหมเขาเรียกว่า มัน ไม่เป็นกลางอะครับ มันใช้อารมณ์ร่วมอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้มองให้กว้างกว่านั้นนะครับโอเคทีนี้เนี่ย มาดูกันต่อครับที่เรื่องราวของเคอร์ติสโจนครับนะ เรื่องราวของเคอร์ติสโจนเนี่ยวันนี้มีที่มันเชื่อมโยงครับกับอาร์เซนอล ผมไปเจอมาจนได้นะผมก็ปัดทวิตเตอร์จนเจอแล้วก็ลองเข้าไปนั่งอ่านมันต้องอ่านครับว่าเขาคุยอะไรกัน มันมีแฟนบอลอาร์เซนอลครับเขาถกกันอยู่เรื่องหนึ่งคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเคอร์ติสโจนตรงๆแต่อยู่ดีมันมาเกี่ยวนะครับเขาก็ถกกันเรื่องของดีแคนไลท์กับสถิติการ more progressive passes นะครับคือการผ่านบอลขึ้นหน้า ผ่านบอลไปข้างหน้านะครับสำเร็จมากที่สุดจำนวน 184 ครั้ง มากที่สุดใน 5 ลีกหลักยุโรปเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าดีแคนไลท์เก่งนะครับในการผ่านบอลขึ้นหน้า แต่เขาก็บอกว่าดีแคนไลท์ยังไม่ได้ผ่านบอลขึ้นหน้า เอาจริงๆ ยังเทียบกับปาเต้เนี่ยปาเต้ยังดูดีกว่า ในการ through the line การแทงบอลผ่านไลน์อะไรแบบนี้นะ แต่ด้วยอายุยังน้อย 23-24 ปี จริง ๆ ยังสามารถพัฒนาต่อได้ สิ่งที่อาร์เซนอลต้องการหลังจากนี้ก็คือการเซ็นตัวที่มายืนคู่กับเขาในอนาคต ต้องหาเบอร์ 8 ที่เป็น a controller 8 นะครับ เป็นเบอร์ 8 ที่คุมได้หมดอะไรเงี้ย มาเล่นข้างๆดีแคนไลท์เขาก็เกริ่นไว้แค่นี้ คนที่พิมพ์เนี่ยคือซูเปอร์อีเกิลครับ เป็นคนเปิดประเด็นเรื่องนี้ แล้วก็แฟนบอลอาร์เซนอลมาถกกันเยอะเลย มีผู้ติดตาม 9,000 กว่าคนนะ ก็ไม่ธรรมดานะฮะ ทีเนี้ยไอที่มันเกี่ยวกับเคอร์ติสโจนมันมาที่คอมเมนต์คนนี้ครับ AFC Amden นะครับ เป็นทวิตเตอร์อาร์เซนอลเหมือนกัน แฟนบอลอาร์เซนอลแต่คนนี้เขาผู้ติดตามหลัก 148,000นะเกือบ 150,000นะครับ ดังนั้นเขาอาจจะต้องมีข้อมูลหรือเป็นอะไรที่รู้จักสำหรับแฟนอาร์เซนอลแน่ๆ เขาก็บอกว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเคอร์ติสโจนนะ จะมาเล่นกับเราในซีซั่นหน้า เฮ้ย ออกตัวแรงแบบนั้นเลยเหรอ ออกตัวแรงมากเลยนะ ไอ้คำว่าอ๋อขออภัย เขาไม่ได้บอกว่าจะมาเลย แต่เขาบอกว่า we will try นะเขาบอกว่าซัมเมอร์หน้า เราจะพยายามเซ็นเคอร์ติสโจนมาเล่นเบอร์ 8บอกแบบนี้ โอเค ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะได้โอกาสลงเล่นมากน้อยแค่ไหนที่ลิเวอร์พูลแต่ที่แน่ๆ อาร์เตต้าต้องการตัวของเคอร์ติสโจนมากๆ ทีนี้ครับซูเปอร์อีเกิลคนที่เปิดประเด็นเรื่องนี้ ก็บอกว่า เฮ้ย ผมก็ชอบโจนเหมือนกันนะ ผมเป็น a massive fan of his เลยนะ ผมเป็นแฟนตัวยงของเคอร์ติสโจนคนหนึ่งเหมือนกันนะ เขาเป็นมิดฟิลด์ที่ใช่ มีพรสวรรค์แล้วก็เป็นโปรไฟล์ที่ใช่ แต่ผมพูดตรงๆ ผมไม่เห็นแรงจูงใจใดๆนะครับ incentive นะครับ ที่จะทำให้ what incentive to do Liverpool and Klopp อ่ะจะทำให้ Liverpool หรือ Klopp อ่ะจะมาร่วมทำ business ดู business หรือว่าเอาง่ายๆมาพูดคุยมายอมขายให้ง่ายๆอ่ะมันไม่เห็นในสิ่งนั้นในเมื่อทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างก็เป็นทีมลุ้นแชมป์เหมือนกันอ่ะไม่เห็นสิ่งนั้นว่าเขาจะมายอมขายให้เราง่ายๆอ่ะซูเปอร์อีเกิลก็ถามกลับ ทีนี้ไอ้เจ้า AFC Adman เนี่ยแอมเดนเนี่ยขออภัย FC Emden เนี่ยก็ยังคงไปต่อครับ ไปให้สุดแล้วก็ต้องหยุดไม่หยุดครับ ต้องไปให้สุดเขาบอกว่า มันอาจจะเป็นเคสที่เหมือนกับโคพาลเมอร์ก็ได้ โคพาลเมอร์ย้ายจากแมนซิตี้ไปเชลซีไง เออ ซึ่งแหล่งข่าวที่ผมได้รับมาก็คือเคอร์ติสโจนเนี่ยอาร์เซนอลเบื้องหลังเนี่ยได้เริ่มมีการคุยกับเคอร์ติสโจนไปบ้างแล้ว แล้วเคอร์ติสโจนก็แอบให้ความสนใจในการลงใต้นะฮะ move to south นะครับในการลงใต้มาลอนดอนนะลิเวอร์พูลอยู่เหนือลอนดอนต้องลงใต้ลงมา เขาก็ใช้คำว่า move south นะฮะ นั่นแหละ แล้วก็แต่ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับว่า how much Klopp use him ก็คือคล็อปจะใช้เขามากน้อยแค่ไหน นี่แหละฮะแต่ทว่ามันมีตัวที่มาเบรกครับและเป็นแฟนอาร์เซนอลเหมือนกันด้วยนะครับคนที่ชื่อว่า A เห็นไหม คนที่ชื่อว่า A มาแย้งนะครับเฮ้ย ฉันจำได้นะเองเนี่ยเป็นคนบอกเลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยคุยกับโดมินิกโซลังกี้ นะ แต่ว่าออนสตีน tier หนึ่งหลังจากนั้นออกมาปฏิเสธทันทีดังนั้น stop making things up แล้วก็ขำครับ ก็คือหยุดสร้าง กุข่าวลือข่าวปลอมอะไรขึ้นมาหยุดสร้างข่าวขึ้นมาไอ้เจ้า AFC แอมเดนก็ยังคงตอบทันทีแล้วก็ยังไถต่อไปสุดบอกว่าผมชื่นชอบออนสตีนเหมือนกันนะแต่อันนั้นมันคือแหล่งข่าวของผมก็แหล่งข่าวของผมบอกมาแบบนี้ว่ามิเกล อาร์เตต้าได้ไปคุยกับโซลังกี้มา2ครั้ง ดังนั้นอันนี้ก็เช่นกันแหล่งข่าวของผมก็บอกเหมือนกันว่าเคอร์ติสโจนอยู่ในเป้าหมายที่ทีมไปคุยมาบ้างแล้วคุยเบื้องต้นมาบ้างแล้วอ่ะทีนี้ก็ถ้าถามผมครับ หนึ่งเลย เพื่อนๆผมรู้จักไอ้นี่ปะ อินดี้ไคล่านิวที่ผมย้ำอยู่เสมอว่าไอ้พวกนี้มันชอบเต้าข่าวอะไรขึ้นมา ผมว่าไม่แน่ไอ้นี่ผู้ติดตามก็เยอะเหมือนกันเลยไอ้อินดี้ไคล่านิวผู้ติดตาม 300,000 คนอ่ะ 300,000 400,000 คนอ่ะ ผู้ติดตามเยอะไม่ได้แปลว่าน่าเชื่อถือเสมอไป เราต้องดูผลงานเขาด้วยแล้วซึ่งเมื่อมีแฟนอาร์เซนอลมันแย้งเองแบบนี้ผมว่ามันประหลาดแล้วคนเราถ้ามันจะของแท้แม่นจริงอ่ะมันต้องแบบเดวิดออนสตีนมันต้องแบบฟาบริซิโอโรมาโน หรือนักข่าวสายของตัวเองที่แบบเอ้ยขึ้นชื่อว่าน่าเชื่อถือสูงแต่ไอ้คนเราพอมีมาแย้งแบบเนี้ยมันแปลว่าคุณเคยมีครั้งที่คุณพลาด แล้วคุณก็อ้างว่าเอ้ยก็แหล่งข่าวของผมบอกแบบนี้อะไรเงี้ยมันไม่ได้ไงสุดท้ายแหล่งข่าวคุณมันก็ปลอมอยู่ดีไง แล้วเราลองมาคิดถึงตรรกะครับว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยเคอร์ติสโจนจริงหรอ เราลองคิดถึงตรรกะครับ ผมว่าไม่นะฮะ โจนถามว่าอ่ะเอางี้ถ้าโจนแม่งถูกนั่งสำรองยาวๆไม่ได้ลงเล่นเลยไอ้แบบนั้นมันก็ไม่แน่แต่ถามว่าถูกนั่งสำรองยาวๆเนี่ยนั่นแปลว่านักเตะมันฟอร์มไม่ดีนะอาร์เซนอลจะเอาจริงเหรอ แต่ตอนนี้เคอร์ติสโจนมันก็ได้ลงเรื่อยๆขนาดก่อนหน้านี้มันมีช่วงฟอร์มไม่ดีมันก็ได้ลงเรื่อยๆจากเจอร์เก้นคล็อปอ่ะและตอนนี้กลับมาฟอร์มดีแล้วก็ปีนี้มันก็ลงเรื่อยๆเราเห็นหน้ามันลงเรื่อยๆ แล้วมันเป็นเด็กสเกลเซอร์แท้ๆแล้วมีข่าวว่าสัญญาใหม่ก็คุยอยู่เรื่อยๆ ไม่มีเหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะต้องปล่อยเคอร์ติสโจน ใช่ไหมฮะ ด้วย sense ของเราเรารู้ว่าสโมสรเราไม่ปล่อยเด็กท้องถิ่นที่มีส่วนสำคัญกับทีมแบบนี้แน่ นะฮะดังนั้น ก็ ฝากถึงแฟนอาร์เซนอลที่ดูอยู่ก็อาจจะต้องบอกว่ายากนิดนึงที่จะได้เคอร์ติสโจนนะครับ มันไม่เหมือนเคสที่พวกคุณไปเซ็นชินเซนโก้ไปเซ็น เชซุสมาหรือที่ตะเกียะมันบอกว่าอะไรนะ โคพาลเมอร์ไปเชลซีมันไม่เหมือนกันตรงที่เคอร์ติสโจนมันกำลังได้ลงเล่นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่ถูกจำกัดโอกาส แต่ไอ้พวกที่คุณได้มาน่ะกำลังเริ่มถูกกำจัดโอกาสแล้วค่อยๆย้ายมา หรืออยู่มาหลายปีแล้ว แล้วอิ่มตัวกับซิตี้ที่ได้แชมป์มามากมายแล้ว แต่เคอร์ติสโจนผมเชื่อว่ามันเป็นเด็กท้องถิ่นแท้ๆ มันท้องถิ่นแท้ๆ มันเป็น Scouser เลย มันยังมีความกระหายในการอยากจะประสบความสำเร็จได้แชมป์กับทีมไปยาวๆก่อน นี่มันยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรที่มันทำได้ด้วยตัวเองเลย นะมันยังมีความท้าทายที่รออยู่ ก็สามารถติดต่อลงโฆษณาได้นะครับนะ หรือเป็นสปอนเซอร์ช่องโค้ชแอคได้ ตอนนี้ว่างเลยนะครับ ว่างเยอะเลยตอนนี้ผมมีผู้สนับสนุน2เจ้า และผมเปิดรับอีกครับอีกประมาณ 1-2 เจ้าเลย มาพูดคุยกันได้มาที่ inbox เพจโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลหรือไปที่ inbox IG โค้ชแอคมาคุยกันก่อนได้คุย rate ราคาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ โอเค เรื่องราวของอินาซิโอนะครับมีรายงานนะครับ ต้นทางเนี่ยมาจากจอเก้ดาส ทันเฟอเรนเซียส น่าจะเป็นสื่อทวิตเตอร์ออนไลน์เจ้าหนึ่งที่รายงานเกี่ยวกับตลาดซื้อขายในโลกออนไลน์นะครับผู้ติดตาม 30,000 กว่าคน ผมก็ไม่รู้ละความน่าเชื่อถือระดับไหน เอาเป็นว่าเราต้องฟังหูไว้หู แต่เขาบอกนะครับว่าลิเวอร์พูลครับได้มีการส่งข้อเสนอ ราวๆ30 ล้านปอนด์นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าปอนด์หรือยูโรเพราะเขาไม่ได้บอกเขาบอกแค่ 30M อาทิต่างถ้าเป็นสื่อโปรตุเกสผมว่าเป็นยูโร ยื่น 30 ล้านยูโรให้กับอินาซิโอ ลิเวอร์พูลคือหนึ่งในคือสโมสรที่ most interested in the young Portuguese player คือลิเวอร์พูลคือสโมสรที่สนใจอินาซิโอมากที่สุดในบรรดาทุกทีม แต่ถ้าว่าไอ้ราคาเนี้ย ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ แต่ผมบอกเพื่อนๆเลยว่าไอ้ราคา 30 ล้านเนี่ยเขาไม่ปล่อยแน่ เพราะว่าค่าฉีกสัญญาของอินาซิโอมันอยู่ที่ 60 ล้านยูโร หรือประมาณ 52 ล้านปอนด์แล้วเรายื่นไปแค่ครึ่งเดียวอ่ะ ใครเขาจะมายอม อย่างน้อยๆมันก็ต้องขึ้นไป 40-50 ล้าน อย่างน้อยต้อง 40 อ่ะ 30 เนี่ยถูกไป ดังนั้น ไม่น่าใช่ครับ หรือถ้าต่อให้เป็นเรื่องจริง นั่นก็แปลว่าลิเวอร์พูลเราแค่แยบแหละครับ เราแค่เหมือนโยนหินถามทางแหละครับ โยนหินถามว่าเอ้ย30 ล้านได้ไหม เขาอาจจะตอบกลับมาแล้วว่าไม่ได้ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ ฝั่งลิสบอนบอกไม่ได้ ไม่เอา 30 ล้านไม่ต้องคุยกันลิเวอร์พูลก็อาจจะถอยมาก่อนแล้วก็มาพิจารณาอยู่ก็ได้ แต่ว่าเอาจริงตำแหน่งกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายหรืออะไรก็ตาม มันก็เป็นตำแหน่งที่เราต้องการจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่เจมี่คาราเกอร์พูดไฮไลท์ไปเลยว่า เขาก็ยังคงรู้สึกว่าแมนซิตี้เป็นเต็งหนึ่งในการลุ้นแชมป์อยู่ดี ถ้าลิเวอร์พูลอยากจะเพิ่มโอกาสในการเป็นแชมป์ในการ เล่นครึ่งซีซั่นหลังให้มันดีให้มันได้ไปถึงแชมป์ได้เนี่ยลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้อง เสริมกองหลังเพิ่ม เพราะมันยากมากกับการที่คุณ ไม่มีแบ็กซ้าย2คนที่เจ็บอยู่ มาติดเจ็บไปอีกคนหนึ่งด้วย แล้วคุณจะใช้เท่าที่มีเนี่ยไปจนจบซีซั่นเนี่ย มันเกิดความเสี่ยง ดังนั้นถ้าเป็นไปได้คาราเกอร์ก็เชียร์ว่าควรซื้อกองหลังมาเพิ่มอีกสักคนหนึ่งน่าจะช่วยทำให้เพิ่มโอกาสในการลุ้นแชมป์ เขาใช้คำว่าเพิ่มโอกาสในการลุ้นแชมป์นะไม่ได้แปลว่าเซ็นแล้วจะได้นะแต่เพิ่มโอกาส เหมือนคนเราถ้ามีโอกาสเพิ่มก็ควรเพิ่มอะไรแบบนี้ไหม ส่วนโอเว่นเบคครับ เมื่อวานนะครับลิเวอร์พูลมีการแถลงนะครับดึงโอเว่นเบคนะครับกลับลัง ไปยืมตัวกับดันดีครับลงเล่นไป20เกมเรียกได้ว่าได้รับโอกาสเลยแหละดีเลยไปอยู่กับดันดีนะลงเล่น20เกมยิง2จ่าย2ตามหลักแล้วไม่ควรดึงกลับใช่ไหมครับ แต่สาเหตุที่ดึงกลับมันก็พอจะเดากันได้ครับว่าลิเวอร์พูลประสบปัญหากับด้านซ้าย อาจจะมองแล้วว่าแชมเบอร์สกับสแกนลอนอาจจะยัง สู้โอเวนเบคไม่ได้ดังนั้นเอาโอเวนเบคกลับมาแล้วก็เอามา backup หน่อยไหม ไม่รู้ฮะจะเป็นแบบนั้นไหมเพราะผมยังไม่เห็นสื่อสายหงบอกเดี๋ยวรอดู และรอดูด้วยภายในเดือนนี้มันตลาดเปิดยังไงจะปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวต่อหรือเปล่า หรือจะเอามาใช้ ยังไงผมก็ไม่เข้าใจแต่ที่แน่ๆมีการแถลงแล้วแล้วก็ทางตัวโอเวนเบคบอกว่ารักทุกนาทีที่เล่นกับดันดีคือเหมือนเขาได้รับโอกาสจริงๆแล้วเขาก็ทำได้ดีด้วย ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าใน FA คัพในอะไรแบบนี้จะได้เห็นชื่อของโอเวนเบคไหมครับแบ็กซ้ายคนนี้ที่เป็นหลานของ เอียนลัชนะครับ โอเคส่วนคิมมิชสั้นๆแล้วกันอาร์ตนะครับสื่อสเปนที่โอ้โหยิ่งถ้าเป็นการรายงานข้ามฟากผมยิ่งไม่ค่อยเชื่อเข้าไปใหญ่เลย โดยอาร์ตเนี่ยสื่อสเปนเจ้านี้บอกว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยคือ2ทีมที่ให้ความสนใจแล้วก็จับตาดูอนาคตสัญญาของคิมมิชอยู่หากคิมมิชไม่ต่อสัญญาซัมเมอร์นี้อาจจะลองยื่นข้อเสนอซื้อตัวดูเพราะสัญญาของคิมมิชจะเหลือปีเดียว ถ้าถามผม คิมมิชอะสัญญามันไม่แน่นอนจริงๆถ้ามันไม่ต่อสัญญาผมว่ามันขอย้ายแน่ในซัมเมอร์นี้สัญญามันเหลือปีเดียว แต่ถ้าต่อสัญญาก็จบครับแต่ถ้าไม่ต่อเนี่ย ผมว่ามันอยากย้าย แต่ทีเนี้ยทีมที่อยากได้ตัวมันอะ ลิเวอร์พูลเราจะเอาจริงหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่สามารถ confirm ได้ด้วยอายุด้วย28 27 28 29แถวนี้ ลิเวอร์พูลไม่น่าที่จะเซ็นนะ แล้วก็แต่เดี๋ยวรอดูส่วนแมนยูก็มีข่าวว่าสนใจแหละและจริงๆมีซิตี้มีอีกหลายทีมมีบาร์ซ่ามีอะไรด้วยนะเอาเป็นว่ามันยังไม่ชัดเจน มันก็เป็นเรื่องที่สื่อเอาลิเวอร์พูลเข้ามาจับโยงด้วยนะครับผม confirm ไม่ได้เรื่องนี้แต่ฟังหูไว้หูนะฮะส่วนมาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับพูดถึงดาร์วินนูนเยสนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้โลกโซเชียลกำลังวิจารณ์นูนเยสเรื่องของการทำประตูทำไมไม่คมเลยนัดก่อนยิงเบอร์ลี่ได้อย่างไกลอย่างคมพอมานัดนี้ยิงจ่อๆไม่เข้าอีกแล้วอะไรแบบนี้แต่ ทางด้านเจอร์เก้นคล็อปก็บอกแบบนี้ครับ เฮ้ย อย่าสงสัยในตัวนูนเยสเลยนะฮะ ทุกอย่างมันเดี๋ยวมันจะสบายดีจะปกติดีแน่ดาวินจะยิงประตูได้แน่ไม่ต้องกลัว นะ จริงๆเกมกับเบอร์ลี่ก็เพิ่งยิงได้นะแต่หยุดอีกแล้วไง ก็ไม่ต้องสงสัย แต่เขายังคงมีส่วนร่วมกับเราไอ้ประตูเดี๋ยวยิงแน่นัดนี้ยิงไม่ได้เดี๋ยวนัดถัดไปยังไงก็ยิงแต่ว่าเรื่องแอสซิสต์คุณดูจำนวนแอสซิสต์ของตัวของ ไอ้เจ้าดาวินนูนเยสดู แล้วคุณจะรู้ว่า เอ้ยดาวินมันแอสซิสต์เยอะนะ8ลูกในทุกรายการไปแล้วครับยิง8จ่าย8ในทุกรายการไม่ธรรมดาใช่ไหม ดังนั้น มันอาจจะเป็นคำถามที่คนในโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียตั้งคำถามกันแต่สำหรับผมผมไม่มีคำถามเรื่องนี้ คล็อปก็ปกป้องดาร์วินนูนเยสนะฮะ และผมก็เห็นด้วยนะว่าเข้าใจมันก็ต้องถ้าวิจารณ์ตามเนื้อผ้าเรื่องประตูเนาะแต่ผมไม่ได้รู้สึกกังวลขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าถ้าการที่เขายังมีส่วนร่วมกับเกมอยู่มันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะนะครับและแอสซิสต์ได้เรื่อยๆมันก็ไม่ใช่ไม่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยครับถูกป่ะ ไอ้ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอันนี้ผมว่า จะเป็นอะไรที่น่าปวดหัวกว่าใช่ไหมฮะ แล้วดูสถิติตรงนี้แล้วกันนะ โอเคมันก็เป็นคำถามของเราแหละถ้าซาร่าไม่อยู่ คนอื่นจะทดแทนได้ไหมแต่คนอื่นๆก็ไม่ถึงกับแย่แบบ สากกระเบือหรือว่าแบบไม่ทำอะไรเลยไม่ขนาดนั้นดีอาร์ต อาจจะฝืดๆหน่อยดีอาร์ตเนี่ย24เกมในทุกรายการยิง5จ่าย1อาจจะดูฝืดหน่อยแต่กักโปก็โอเคนะ25เกมในทุกรายการยิง8จ่าย2นูนเยส ที่เราบ่นๆเหมือนกันเนี่ย25เกมยิง8จ่าย8อย่างที่บอกไม่ธรรมดาโชต้า19เกมยิง9จ่าย1ก็โอเค พวกนี้ก็ต้องช่วยกันทดแทนในระหว่างที่ซาร่าไม่อยู่แหละครับ เนาะส่วนสีสันอื่นๆเนี่ยตอนนี้เขาก็มีการทำ concept art ออกมาให้ครบแล้วว่ามันน่าจะออกมาแบบนี้ใน3ชุด เหย้าเยือนแล้วก็ชุด3ชุดเหย้าสีแดงก็น่าจะเป็น concept แบบนี้ที่เคยเปิดให้ดูแล้ว ชุดเยือน อาจจะเป็นสีดำประมาณโทนประมาณนี้ แล้วก็ชุดเยือนที่3ชุดหรือว่าชุดที่3นะครับก็จะเป็นอย่างที่ผมเคยเปิดให้ดู มันน่าจะเป็น concept ที่หลุดมาประมาณนี้ นะครับแต่ยังไม่ confirm ว่า 100% ไหมแต่มันเป็น concept สี รูปแบบอะไรประมาณนี้แต่รายละเอียดข้างในมันอาจจะมากกว่านั้นต้องรอตอนที่ มันหลุดออกมาแบบชัดกว่านี้หรือใกล้ๆจะปิด season กว่านี้เช่นเดือน เมษาอย่างเงี้ยจะเริ่มเห็นอันที่ชัดกว่านี้ครับ อีกหนึ่งคำถามที่โลกออนไลน์ก็ตั้งกันน่าสนใจเลยใครจะเป็นคนยิงจุดโทษในช่วงที่โมซาร่าไม่อยู่ ดาร์วินนูนเยสตลอดอาชีพครับยิง12ครั้งเข้า12ครั้ง 100% โดมินิกโซบอสลายิง16เข้าจาก17 94% แม็กคาลิเตอร์ยิง10จาก11ครั้งที่เข้านะ ก็เป็น 91% 3คนนี้อาจจะเป็นคนที่ rate การยิงจุดโทษดีที่สุด ช่วงโมซาร่าไม่อยู่เพื่อนๆลองแสดงความเห็นไหมใครควรได้ยิงจุดโทษก่อนกัน ลองแสดงความเห็นดูสิครับเพื่อนๆผมก็เลือกไม่ถูกแม็กอลิสเตอร์มันก็เป็นตัวยิงของไบรตันเนาะโซโบเป็นตัวยิงของทีมชาติตัวอยู่ไลซิกก็ยิงนูนเยสมันก็ยิงทีมชาติแล้วก็ยิงตอนอยู่ทีมเก่ามันยิงไงตอนอยู่เบนฟิก้ามันก็ยิงเข้าตลอดมันก็ชัวร์ทั้ง3คนเนาะก็ผม ใครก็ได้อะผมเลือกไม่ถูกอ่ะแต่ถ้าเอาจริงถ้าจะเอาแบบกู้ความมั่นใจผมขอให้นูนเยสแล้วกันนะ เผื่อมันยิงจุดโทษแล้วมันจะได้ความมั่นใจอะไรของมันด้วยนะฮะมันจะเป็นประโยชน์แก่เราแต่ว่าเอาจริงๆใครก็ได้ ส่วนอันนี้เป็นคลิปหลังเกมเมื่อวานขอบคุณดิจิทัลฟิลด้วยนะครับผมเอาคลิปนี้จากดิจิทัลฟิลมาเปิดให้ดูนะ นี่ เห็นไหม หลังจบเกมลอริสคาริอุสครับเป็นมือ2มือ3นะ ก็มาคุยกับอลิซงเบเกอร์คุยกันอยู่ยาวเลยแหละแล้วก็โชต้าก็มาทักทายก็เป็นเพื่อนเก่ากันเหมือนกันแล้วก็หันมาคุยกับอลิซงเบเกอร์ต่อคุยกันยาวพอสมควรเลยทักทายกันนะเรียกได้ว่ามิตรภาพครับอลิซงเบเกอร์อาจจะเป็นคนมาแย่งตำแหน่งและเปลี่ยนชีวิตของคาริอุสก็จริงแต่ผมว่าคาริอุสเขาก็รู้ดีว่าอลิซงเบเกอร์มันแน่นอนอ่ะมันเก่งกว่าเขาอ่ะแต่เขาก็คนเราก็ต้องยอมรับให้ได้ในบางเรื่องว่ามันมีคนที่เก่งกว่าเราอย่างผมก็รู้ว่าแม่งอย่างผมเนี่ย ผมรู้ด้วยซ้ำว่าคนบนโลกใบนี้ มีเก่งกว่าผมเยอะแยะเลย แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยผมเชื่อเลยแม้กระทั่งคนที่ดูผมอยู่เนี่ย มีคนที่เก่งกว่าผมอีก เยอะแยะมากมายแบบเยอะเลยแหละนะฮะ แต่ผมอาจจะโชคดีที่ผมได้คว้าโอกาสตรงนี้ได้แบบเอ้ยนั่งทำข่าวความขยันของผมทำแม่งทุกวันทุกวัน แต่มันจะมีคนที่เก่งกว่าผมอีกเยอะแยะนะครับ เนี่ยมันก็แบบบางครั้งผมว่าคาริอุสเขาก็จะรับ ยอมรับในสิ่งนั้นแล้วก็ก้าวต่อไปแล้วตอนนี้เขาก็อยู่กับนิวคาสเซิลนะฮะ ส่วนสถิติที่น่าสนใจคืออีกหนึ่งอันหนึ่งโมซาร่าครับทำสถิติครับมีส่วนร่วมกับประตูนะฮะ20 ลูกบวกในพรีเมียร์ลีก เป็นซีซั่นที่ 7 ติดต่อกันแล้ว เทียบเท่ากับ นี่เลยเคยทำได้ก็คือมีอองลีทำได้นะ มีแฮร์รี่เคนทำได้แล้วก็โมซาร่าเทียบเท่าเลยกับการยิงบวกแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกเกิน 20 ลูกอ่ะ สุดๆว่ะ สุดๆนะฮะเป็นตำนานระดับเดียวกันแหละครับ3คนนี้นะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นกราฟิกผมเคยพูดแล้วอันนี้ข้ามดีกว่าเอานี้ดีกว่านี่อันนี้น่าสนใจ ใครเป็นเต็งไหนบ้างเอนโดไปเล่นกับญี่ปุ่นในเอเชียนคัพเนี่ยอียิปต์ไปเล่นซาร่าไปเล่นกับอียิปต์ในแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเนี่ยเป็นเต็งไหนกันบ้าง อียิปต์ครับเป็นเต็ง5ครับเต็ง1เป็นโมร็อกโกครับเต็ง2เป็นเซเนกัลเต็ง3เป็นแอลจีเรียเต็ง4เป็นไอวอรี่โคสต์แล้วก็เต็ง5เป็นอียิปต์ครับ ดังนั้นถ้า บัญญัติตายางเลยนะถ้าคุณเป็นเต็ง5ก็จะไปได้ประมาณรอบ8ทีมรอบรองแถวๆนี้ ซึ่งก็ลึกพอสมควรเลยอย่างต่ำๆก็ต้นเดือนกุมภาครับกว่าโมซาร่าจะกลับมาถ้าเป็นไปตามแบบ ตรงนี้นะแต่มันไม่แน่คนเรามันอาจจะไปถึงรอบชิงเลยก็ได้ไง แต่ญี่ปุ่นเนี่ยแม่งคือเต็ง1เลยฮะเต็ง1เลยญี่ปุ่นนะครับเต็ง2เกาหลีใต้ นะเลื่อนให้ดูใหม่ เต็ง2เกาหลีใต้เต็ง3ออสเตรเลีย นะอุ้ยกดผิด เต็ง4อิหร่านนะครับแล้วก็เต็ง5ซาอุดิอาระเบียประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนอันทิ้งท้ายเลยแล้วกันนะครับถึงเจมิลเนอร์นะครับ จ่าของเราอดีตกัปตันของเรา เมื่อคืนนี้ได้ลงเล่นอีกนัด เมื่อคืนนี้ได้ลงเล่นนะครับเกมไบรตันเสมอกับเวสต์แฮมไปอีกนัดหนึ่งทำให้ลงเล่นเป็นนัดที่632เทียบเท่ากับไลอันกิกแล้วครับ เท่ากับว่าถ้าเล่นอีกนัดหนึ่งก็แซงไรอันกิกเลย ตอนนี้เท่ากันอยู่ แต่อีกนัดหนึ่งแซง และเพื่อนๆดูคนที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกย้ำนะ อันนี้คือ all time appearance พรีเมียร์ลีกคือคนที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเยอะสุดอ่ะ มันคือแกเรตเบล6 653อ่ะ เจมมิลเนอร์มาแล้ว 632 มิลเนอร์เซ็นสัญญากับไบรตันเนี่ยคงไม่ได้ปีเดียวแน่ ถ้ามิลเนอร์เล่นในซีซั่นนี้เรื่อยๆ ลงสำรองบ้างตัวจริงบ้างผสมไปเรื่อยๆ แล้วปีหน้าลงตัวจริงสำรองบ้างผสมไปเรื่อยๆแบบนี้ทำลายแกเรตเบลแน่นอนครับ สุดยอด นี่คือพลทหารนี่ไม่ใช่พลทหารต้องใช้คำว่าจ่าอย่างที่ผมบอก มันระเบียบวินัยความถึกผมรู้สึกแบบนั้นเลยนะฮะอายุเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ผมว่าเขากำลังจะทำสถิติไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยจะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับ ใครอยากลงสปอนเซอร์ช่องโคตรแอ็คเพิ่มเติมมาเลยครับ inbox ที่เพจโคตรแอ็คนะหรือ IG โคตรแอ็ค inbox มาคุยรายละเอียดต่างๆนานากันก่อนกันได้ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยทั้งพรีเมียมคราฟต์พิซซ่าใครอยากกินพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปี ที่เป็นนิวยอร์กพิซซ่านะครับ ไปที่นี่ได้เลยนะฮะพรีเมียมคราฟต์พิซซ่าช่องทางการติดต่อที่เห็นด้านล่าง พื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเป็นหินด้วยปูพื้นบ้านใหม่อย่าลืม SPC Smart Mat ครับ สวยเหมือนไม้ทนเป็นหิน สโลแกนนี้ของแท้และของจริงขอบคุณครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ